ทั้งหกแห่งได้แก่ เทศบาลตำบลศรีสองรักนำโดยนายประพัฒน์ชัยชัยนอก นายกเทศมนตรีตำบลศรีสองรัก องค์การบริหารส่วนตำบลพลสูงนำโดย นายวิษณุบูรณ วิชิต ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลปฏิบัติหน้าที่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลสูง องค์การบริหารส่วนตำบลวังยาว นำโดยนายขยัน วังคีรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังยาว องค์การบริหารส่วนตำบลโป่ง นำโดย นายบุญธรรมกัญญาประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโป่ง องค์การบริหารส่วนตำบลอีปุ่ม นำโดย นางบุญเรียงสุภาสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีปุ่ม นาองค์การบริหารส่วนตำบลกกสะทอน นำโดยนายชัยนรงค์สุภาสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกกสะทอน
ครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ โดยเฉพาะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกๆตำบลนะครับรวมถึงห้าตำบลด้วยกันนะครับ ก็เรียกว่านะครับเป็นริ้วขบวนที่ยิ่งใหญ่ขบวนที่นี้จะประกอบไปด้วยป้ายนำขบวนห้าอบทและขบวนชาวเขาเผ่ามงนะครับ ผู้ถือป้ายแต่งกายด้วยชุดภูเขานะครับชนเผ่ามง และตามด้วยผู้ร่วมขบวนจากตำบลกกสะทอนซึ่งบ้านตุ่มขอตำบลกกสะทอนนั้นเป็นชุมชนชาวเขาเผ่ามงที่มีประเพณีเป็นการละเล่นของตนเองและการแต่งกายด้วยชุดชนเผ่าที่ประดับตกแต่งอย่างสวยงามประณีตซึ่งทอด้วยมือเช่นกันนะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลกกสะทอนโดยนายชัยนรงค์สุภาสิทธิ์ขบวนที่สองจะตามไปด้วยรถขบวนแห่ผีตาโขนรถขบวนแห่ผีตาโขนปีนี้ จากเทศบาลตำบลศรีสองรักซึ่งมีความยิ่งใหญ่งดงามตั้งใจทำออกมาเพื่องานผีตาโขน เฟสติวัลที่มีแห่งเดียวในโลกนะครับซึ่งนำเสนอให้นักท่องเที่ยวมาชมงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่เป็นการละเล่นที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดนะครับฉะนั้นงานประเพณีของเราก็ได้มีการประยุกต์โดยเป็นการนำเสนอผีตาโขนซึ่งถือได้ว่าเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นเดิมแต่โบราณนะครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการสืบทอดประเพณีการละเล่นนะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะครับมาเรื่อยๆนะครับมาแล้วครับขบวนของเมืองแห่งขุนเขานะครับก็ประกอบไปด้วยเทศบาลตำบลศรีสองรักองค์การบริหารส่วนตำบลโพนสูงองค์การบริหารส่วนตำบลวังยาวองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งองค์การบริหารส่วนตำบลอีปุ่มและองค์การบริหารส่วนตำบลกกสะทอนนะครับก็รวมท้องถิ่นนะครับเข้าด้วยกันหกท้องถิ่นครับ
正在走来的就是第四的游游行队伍，是山地社区代表游行舞队，六个象征。